หลังจากที่เราใส่คำถามในหน้าที่ต้องใส่แล้วนะครับ และมีการปรับข้อมูลในบางหน้า เดี๋ยวเราจะไปตรวจสอบดูซิว่ามีหน้าไหนบ้างที่เราต้องใส่ข้อมูลอะไร และเมื่อทำเสร็จแล้วจะบันทึกอย่างไร ตอนนำไปเล่นจะเป็นแบบไหน ตามกันต่อในคลิปนี้ครับ Genial.ly episode ที่ สี่สิบสี่ มาแล้วนะครับ สวีดัสสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปวิดีโอที่แล้วนะครับ ที่เราได้เรียนรู้ในเกมที่มีชื่อว่า Mystery Breakout หรือใครจะตั้งชื่อคลิปเก๋ยูเลกาในแบบของตัวเองก็ได้ เมืองร้าง เหมืองลึกลับ ป่าแสนน่ากลัว ป่าลึกลับ เอาตัวรอดให้ได้ อะไรก็ว่ากันไปนะครับ และอย่างที่บอกไปแล้วว่าใครมีชื่อดีๆ และน่าสนใจ น่ากลัวนะครับ ตื่นเต้นก็คอมเมนต์มาแบ่งปันล่างคลิปนี้ได้ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะไปดูนะครับว่าเราจะไปเพิ่มข้อมูลอะไรตรงไหนบ้าง และเมื่อเพิ่มเสร็จแล้วตรวจสอบแล้ว ตอนนำไปเล่นจะตื่นเต้น และน่าสนใจมากแค่ไหน ตามกันต่อที่คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แน่นอนครับก่อนจะรู้ฝากกดติดตามกันก่อน ฝากกด Subscribe ให้ด้วย และฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ก่อนไปรับชมด้วยนะครับ ไปครับเดินหน้ากันต่อครับ เรามาตรวจสอบกันดูตั้งแต่สไลด์ที่หนึ่งเลยนะครับ ซึ่งบอกไปแล้วว่าตรงนี้จะเปลี่ยนชื่อเกมหรือว่าไม่เปลี่ยนก็ได้ หรือจะใส่รูปภาพ แทรกภาพเข้ามาเพิ่มเติมให้น่ากลัวให้น่าสนใจกว่านี้ก็ได้นะครับ เหมือนกับที่เคยบอกไว้ว่าประหนึ่งใช้โปรแกรม Microsoft PowerPoint แต่เป็นแค่ในเวอร์ชั่นฉบับที่เป็นออนไลน์เท่านั้นเอง แล้วก็มีการใส่การกระทำมีการใส่เอฟเฟกต์เอาไว้ให้เราเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเราจะปรับแต่งเพิ่มเติมลบอะไรก็ได้หมดเลย แต่ถ้าเกิดเราปรับแต่งกลไกที่เขาใส่มาให้แล้ว อย่างเช่นลิงก์เชื่อมโยงอย่างเงี้ยครับ เราก็ต้องมีการตรวจเช็คก่อนว่ามันไปหน้าไหนไปถูกหน้าหรือเปล่านะครับ สไลด์ที่สองมีการเปลี่ยนข้อความตรงนี้นะครับ ทุกท่านจะใช้ไอเดียที่อยู่ในคลิปนี้ก็ได้ สไลด์ที่สามเราไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ซึ่งเราจะเปลี่ยนเป็นภารกิจที่หนึ่งนะครับ รหัสนี้ตู้นี้ล็อกอยู่ก็ได้นะครับ สไลด์ที่สี่นะครับ เป็นข้อคำถามนะครับ แล้วก็มีข้อความตรงนี้จำนวนหนึ่งนะครับ ขออนุญาตปรับขนาดลงนิดนึงนะครับ สไลด์ที่ห้านะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยน สไลด์นี้ไม่เปลี่ยนก็ได้ สไลด์ที่หกจะเปลี่ยนนะครับ ในส่วนของ Deck and Discover ก็ได้นะครับ แต่ว่าในที่นี้ผมไม่เปลี่ยนนะ สไลด์ต่อไปนะครับ สไลด์ที่แปดใส่ข้อคำถาม สไลด์ที่เก้าไม่มีอะไรนะครับ สไลด์ที่สิบใส่ข้อคำถาม สิบเอ็ดใส่ข้อคำถาม สิบสองใส่ข้อคำถาม สิบสามนะครับ ผมเปลี่ยนตรงนี้เป็นจำตัวเลขนี้ไว้ให้ดีนะนะครับ ตัวเลขที่ใส่ตรงนี้ก็จะเป็นสองหนึ่งหกนะครับ ถามว่าเราเปลี่ยนได้ไหม เราเปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนตัวเลขตรงนี้ได้ แต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนตัวเลขสองร้อยสิบหกเนี่ย เราจะต้องมาเปลี่ยนตัวเลขในหน้าสิบสี่พร้อมกับใส่การกระทำใหม่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะขออนุญาตยังไม่ไปยุ่งกับตัวเลขที่เป็นสองร้อยสิบหกนะครับ สิบห้า ไม่มีอะไรครับ สิบหก ไม่มีอะไร สิบเจ็ด ใส่ข้อคำถามนะครับ สิบเจ็ด ใส่ข้อคำถาม สิบแปด ไม่มีอะไรนะครับ ตัวเลขนี้ถ้าเกิดใส่เนี่ยเราจะต้องมีการเปลี่ยนการกระทำซึ่งเดี๋ยวจะยุ่งยากนะครับ สิบเก้า ไม่มีอะไรนะครับ สไลด์ที่ ยี่สิบ ผมใส่ว่ายินดีด้วยภารกิจสำเร็จแล้ว ขอให้ใช้ชีวิตหลังจากนี้ด้วยความไม่ประมาทนะครับ อ่า โอเค ตรงนี้ผมขออนุญาตปรับ ลดลงสักนิดนึงนะครับ แล้วก็สไลด์ที่ ยี่สิบเอ็ด ก็คือตอบผิดตรงนี้ผมจะไม่ใส่อะไรเลยนะครับ หลังจากที่เรามีการตรวจสอบแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ เราจะกดไปที่ปุ่ม แชร์นะครับ ตรงนี้นะครับ กดแชร์หนึ่งครั้งนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น Public Online อยู่แล้ว เราจะกด All Set หนึ่งครั้งครับ เมื่อเรากด All Set เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองไปเปิดเกมแล้วก็ทดลองเล่นพร้อมๆกันครับ
Two thousand years later.
และนี่ก็คือเกมที่เราสร้างกันไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ หลายๆท่านอาจจะมีคำถามว่า เอ๊ะ มันดูเงียบๆไปไหม เราสามารถใส่เสียงหรือว่า Sound Effect ที่มันดูแบบหลอนๆ น่ากลัวน่ากลัวแทรกเข้ามาได้หรือเปล่านะครับ บอกว่านะครับ สามารถทำได้แต่แบบพรีเมียมเท่านั้นนะครับ แบบฟรีทำไม่ได้ แต่คุณครูก็สามารถนะครับ ถ้าเกิดพานักเรียนเล่นคุณครูเป็นคนกดเนี่ย ก็สามารถเปิดเสียงนะครับจาก YouTube แบบเสียงผีหลอนๆนะครับ แล้วก็ยุบหน้าต่างไว้ เปิดคลอไว้ก็ได้ แต่ถ้าเกิดส่งให้นักเรียนเล่นเองเนี่ยนะครับ ก็จะอาจจะเงียบสักนิดนึงนะครับผม มาครับ เดี๋ยวเราลองไปทดลองเล่นพร้อมๆกันนะครับ ผมจะกดที่ปุ่ม Start นะนะครับ จุดเริ่มต้นนะครับ นักเรียนได้ตกไปอยู่สู่โลกที่มืดมนไร้ผู้คนดังเมืองร้าง และไม่มีใครรู้จักนักเรียนภารกิจก็คือ นักเรียนต้องไขปริศนาเพื่อพาตัวเองออกจากเมืองนี้ หรือออกจากป่าแห่งนี้ ก่อนที่ตัวเองจะถูกขังและใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ไปตลอดชีวิตนะครับ กด continue ต่อเลย Mission หนึ่ง นะครับ เราจะกดไปที่ Mission หนึ่ง นะครับ ตู้ด้านซ้ายบนนะครับ นี่เลยนะครับ ถ้าเจ้าอยากออกจากที่นี่ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากตอบคำถามทั้งหมดให้ถูกนะครับ โอเคนะครับ เราก็จะตอบคำถามนะครับ ปึ๊บปึ๊บ ถ้าเกิดตอบผิด นี่นะครับ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้เหมือนว่าเราเนี่ยต้องย้อนกลับไปเล่นใหม่นะครับ โอเคนะครับ เราจะกดไปที่ถูกต้องนะครับ นี่เลยนะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะ นี่นะครับ ปึ๊บ อ่า โอเคนะครับ Mission หนึ่ง complete เรียบร้อย ต่อไปไปที่ Mission ที่สองนะครับ Mission ที่สองบอกว่าให้เราเนี่ยกดลากตรงนี้ออกมานะครับ นี่เลย ลากตรงนี้ออกมานะครับ เหมือนว่ามันมีปริศนาแบบที่ซ่อนเราไว้ เราจะต้องหา เอ้ย ลากตรงไหน ลาก ลากตรงไหนนะครับ อ่า โอเค เจอแล้วเรากดคลิกหนึ่งครั้งนะครับ พอเรากดคลิกแล้วก็จะมีคำถามเด้งขึ้นมานะครับ เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่ล้านสิบล้านนะครับ ร้อยล้านพันล้านเลยก็คือไม่ว่าคุณครูจะสอนเนื้อหาใดวิชาใดระดับชั้นใดก็ตาม สามารถเปลี่ยนเนื้อหาได้เลยนะครับ โอเคนะครับ Mission two complete นะครับ ต่อไปเป็น Mission ที่สามนะครับ โอเคตอบนะครับ อ่า อันนี้ก็จะมีสองอันนะครับ ปึ๊บ โอเคนะครับ ตอบอีกนะครับ ปึ๊บ จำตัวเลขนี้ไว้ให้ดีนะนะครับ นักเรียนก็จะต้องจำไว้ สองหนึ่งหก นะครับ กด continue ต่อ A สองหนึ่งหก อยู่ตู้ไหนนะ โอเค หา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 เอ้ย ยังไม่เจอเลย ทุกท่านเจอหรือยังครับ สองหกหนึ่ง ไม่ใช่ สอง เฮ้ย หนึ่ง อยู่ตรงนี้ สองหนึ่งหก นะครับ โอเค กดหนึ่งครั้ง นี้นะครับ ก็เหมือนไขปริศนาแล้วก็เปิดตู้นี้ออกแล้วกดคลิกหนึ่งครั้ง Mission three complete นะครับ โอเค ต่อไป Mission สุดท้าย โอเคนะครับ เหมือนมีใครถืออะไรไว้ในมือตรงนี้นะครับ เราต้องไขปริศนา สิบเจ็ด อ่า ไม่ใช่ สิบเจ็ด นะครับ สิบสี่ บวก สาม เท่ากับ สิบเจ็ด นะครับ เราก็จะกด เอ่อ ตรงนี้นะครับ เราก็จะใส่รหัสโค้ดที่เราเห็นตัวเลขเมื่อกี้ก็คือ สิบสี่ บวก สาม เท่ากับ สิบเจ็ด นะครับ เราก็จะใส่ ถ้าเราใส่ผิดจะเกิดอะไรขึ้น ผมจะลองใส่ สิบห้า แล้วกด อ่า มันจะไม่ไปนะครับ เราต้องใส่ให้ถูกนะ สิบเจ็ด ปุ๊บนะครับ กดปุ๊บ Mission Complete นะครับ เย้ นะครับ กด Continue เลยนะครับ ปุ๊บ อืม ต้องให้เล่นใหม่ด้วยนะครับ ผมก็จะไม่เล่นแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าให้ท่านเห็นว่ามันเป็นประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผม คลิปนี้ต้องเอาไว้ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดชื่นชอบก็อย่าลืมกดกลับไปดูตั้งแต่คลิปแรกค่อยๆทยอยเรียนรู้ หรืออย่างน้อยๆนะครับ ก็อยากให้สมัครสมาชิกกันก่อน แล้วถ้าเกิดเห็นว่าคลิปนี้ดีและเป็นประโยชน์มากๆเนี่ย ก็ฝากส่งต่อกดแชร์นะครับ กดไลค์ กดคอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันด้วย เหนือสิ่งอื่นใดก็ตามครับ เป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ง่ายๆ เพียงแค่กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับ Teachdent Share ด้วยนะครับ และอย่าลืมส่งต่อเกมนี้ถึงห้องเรียนทั่วจักรวาลนี้ด้วยนะครับ เชื่อว่านักเรียน รอเล่นเกมสนุกๆแบบนี้อยู่นะครับ